อ่อนซ้อน แท้เด พี่น้อง นครริมของอันพองพุทธ เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สุด
สวัสดีค่ะวันนี้สาวธาตุพนมอยู่ที่งานไหลเรือไฟนครพนมนะคะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะคะกะคนกับโบราณเป็นไรค่ะวันนี้อากาศกำลังดีนะคะมีฝนตกนิดหน่อยเดี๋ยวจะพาชมเรือไฟโบราณชมเรือไฟโบราณนะคะตรงนี้นะคะเป็นเรือไฟโบราณนะคะ จะเอากาบกล้วยนะคะ นะคะ กาบกล้วยมา เขียน วันเดือนปีเกิดนะเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดลงไปว่าเกิดปีอะไรนะคะ แล้วก็อันนี้มาลอย อันนี้จะเป็นเรือไฟโบราณก็จะเป็น กาบกล้วยนะคะ แล้วก็ปักแล้วก็เป็นความเชื่อนะคะ แล้วก็มาวางตาม ตามปีเกิด ของเรานะคะ ในช่วงนี้ก็ ก็จะ เอามาวางได้เรื่อยๆจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะคะเราก็จะจะไปลอยลงแม่น้ำโขง มันก็จะเป็นเรือไฟเอ่อเรือไฟที่ริมแม่น้ำโขงนะคะจะพาชมแต่ บรรยากาศต่อไปนะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศ
สเต็ปการโชว์กองหางพี่น้อง สังเกตนักดนตรีที่อยู่ตรงกลางนะฮะมือโปงลาง เป็นเน็ตไอดอลประจำอำเภอธาตุพนมนะครับ มามาแล้วพี่น้องเอ้ยมามาแล้วมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาแน่มันไปบาท มาเอาแนวขี่ข้างไปไว้กระตื่นสวยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยตบมือให้นักไหแน่พี่น้อง ส่งตรงมาจากหลังบ้านพระครูโรงเรียนธาตุพนม นักไหผู้นี้จกประแดกเป็นมืออาชีพพี่น้อง น้องเบสเอาบอกครับอ้าวฟอดบานๆนี่ล่ะ การแสดงบนเวทีก็จะดำเนินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวอีกสักหน่อยถ้ามี วิทยากรทางศิลปินเรือไฟมาเดี๋ยวจะยุติให้ได้มาบรรยายแต่ว่าก็ลูกหลานอาจจะเร่งครอไปเรื่อยๆที่พูดเช่นนี้เพราะว่า เบื้องขวาของท่านกลางแม่น้ำโขงมีเรือไฟของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ที่เป็นเรือโชว์ ได้ถูกปล่อยมาจากจุดสตาร์ทแล้วก็มาถึงบริเวณลานพญาศรีสัตนคราชแห่งนี้ นะครับเป็นเรือไฟ ที่กำลังไหล นะฮะตามกระโปนะบางเขาเอินกระโปพี่น้องจะมีการปล่อยกะลาปล่อยกระโปก่อน พี่น้องสามารถนั่งชมได้ตามอัธยาศัยครับมี เสียงดนตรีอาข้อบรรเลงให้พี่น้องฟังได้อรรถรสยิ่งนักครับ พี่น้องอำเภอ เรณูนครเป็นเข้า พาพี่น้องพวกผู้พามจากจังหวัดสกลนครไปบ้านโพนผู้ไทยกาฬสินธุ์พี่น้อง
อ่อนซ้อนแท้เด พี่น้อง นครริมของอันพองพุทธ เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สุด โฮมอยู่มองเดียวกัน หนึ่งคือพระธาตุพนมอันเอกองค์ สองคือสะพานข้ามโขงที่สวยจับใจ สามคือทิวทัศน์ริมฝั่งโขง เบิ่งเขาคดโค้งแขวงคำมวลงามหลาย ภูเขาหินปูนทางฝั่งลาว มองเห็นชัดเจนที่ฝั่งไทย มาเดิน มาสัมผัสด้วยใจ เป็นตาอ่อนซ่อนหลาย นครพนม แผ่นดินที่มีหลายชนเผ่า รวมกันเข้าเป็นไทยนครแหล่งธรรมะธรรมชาติน่าสะออน เป็นกลุ่มเป็นก้อนย้อนมีวัฒนธรรม แปดชนเผ่าเฮือนเย้าในถิ่นเวียดนามและจีนมารวมแป้งเมืองงามแต่ละชนเผ่ามีฉายาให้จำ น่าฮักงดงามในความเป็นก้า